สุดยอดเลยครับ ว้า แม่น เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอา หนึ่งตัวครับ เบิ่งนี่ ตัวปลาพี่น้อง เดี๋ยวความครับเลยครับ เอา ขอโฮมครับมาเนี่ย นี่หลังหนึ่ง หลังนี่สุดยอดเลยครับ โอ้ย นี่เลยพี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดครั้งแรกครับ เบิ่งตัวปลาเลยพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องว่า เอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เกือบเมตรครับ เบิ่งตัวปลาพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง แดดร้อนๆ ครับ มาเสามาเลาะเบิ่ง พ้อฮูปลาไหลพี่น้อง บ่ได้ใส่เบิ่งโดนแล้วครับ หลายปีแล้ว มาลองเบิ่งปีนี้ครับ ขี้เดือนหายากครับ เอามันหมูลองเบิ่ง มันหมูมาแน่ครับ นี่ฮูหนึ่งพี่น้อง มาถึงมาทะลุฮูนี่พี่น้อง ทะลุฮูนั่นครับ เบิ่งนำกัน เพิ่นว่าใส่เบ็ดปลาไหลนั่งเฝ้าเลยพะนะ มันสิแม่นความจริงบ่แม่นครับ ลุ้นกันได้อพี่น้องนะ โอ้ ปลาไหลพี่น้อง พร้อมกันครับ เอาหญ้าหวายพี่น้องแยงไปเลยครับ เพิ่นว่านั่งเฝ้าเลยว่าซั่นว่า มันสิแม่นคือผมมันว่าบ่ คือบ่ไป โอ้ย พี่น้อง น้ำโยกแง่ๆ กันครับ รอลุ้นกันพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้นี่แหละครับ มันสิไปหาเลาะเบิ่งอีกจักฮูพี่น้อง ถ้าเขาเข่งกันถือว่ามันกินนะพี่น้องเด้อ ครับ รอเบิ่งครับ ฮูนี่สิใส่บ่พี่น้อง ใส่ไปทั้งสองฮูเลยครับ เป็นตัวเดียวหรือสิสองตัวบ่จักพี่น้องเอ้ยครับ อีกฮูหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าใส่แล้วนั่งเฝ้าเลยบ่นะ สิแม่นบ่ เอาใส่ถิ่มไว้กันครับ สิหาเลาะเบิ่งฮูอีกฮูหนึ่ง ถ้าพ้ออีกฮูอื่นก็สิไปใส่ไว้เลยครับ สิเป็นตัวเดียวหรือสิสองตัวพี่น้อง รอลุ้นกันครับ ใส่แล้วก็สิไปนั่งอยู่ฮ่มพี่น้อง ฮ่มไผ่ใกล้ๆ นะครับ จั่งจะมาลุ้นกันครับ มันจะเป็นคือความเพิ่นว่าบ่ เพิ่นว่านั่งเฝ้าเลยเพิ่นว่า เอา สินั่งเฝ้าอยู่รอๆ เลยเนี่ยพี่น้อง หาเลาะเบิ่งฮูจักฮูกันครับ จั่งจะมาลุ้นกันนะพี่น้องเด้อ ลักเนื้อมาเลยพี่น้อง เขาเบ็ดเชียงจริงเลยครับ หลังบ่พอ สูบยาไปแล้วเจ้าพี่น้องเอ้ยครับ สิมันดึงไปกินครับ เดี๋ยวถ่าเขาเดี๋ยวจะเบิ่งกัน เนี่ยนี่จริงเลยพี่น้อง ถืกไม้ยังบุครับ ของไม้มันถืกปลาบุ ฮะ รอให้เพิ่นดึงนะครับ ให้เพิ่นดึงจะเข้ากัน แง่จากพุ่นพี่น้อง มาใส่ฮูนี่เลยครับ ดึงเข่งกินหนึ่งเราแล้วพี่น้อง แง่ไม้ลงไปดังกึบกึบอยู่พี่น้องเอ้ยครับ รอเบิ่งกันครับ สองหลัง หลังนี้เป็นฝอดเลยพี่น้อง เป็นปลวกกับฟ้าเลยครับ หลังพุ่นก็รอแต่ดึงครับ รอแต่เพิ่นดึงทั้งสองหลังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา ลุ้นกันครับมาเนี่ย หลังนี้ครับ จะได้จกแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ดึงเข้าไปเข่งจริงเลย เสียมก็บ่มาจ่อยพี่น้อง พี่น้อง ดึงวัดนิดๆ หนึ่งครับ โอ้ โอ้ อุ้ย ฮากไม้พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ เฮ้ย แม่ ตัวปลาพี่น้อง เฮ้ย สุดยอดเลยครับ ว้า แม่ม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอา หนึ่งตัวครับ เบิ่งนี่ ตัวปลาพี่น้อง เดี๋ยวความครับเลยครับ เอา ขอโฮมครับมาเนี่ย นี่หลังหนึ่ง หลังนี่สุดยอดเลยครับ โอ้ย นี่พี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดครั้งแรกครับ เบิ่งตัวปลาเลยพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องว่า เฮ้ย พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เกือบเมตรครับ เบิ่งตัวปลาพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อย เอา มาแล้วพี่น้อง โชว์พี่น้องโชว์ เรียบร้อยครับ เอา ใส่ถุงไปแล้วครับวันนี้ รุ่นอีกหลังต่อไปครับ สองหลังบนเพิ่นได้ตีพี่น้องเอ้ยครับ ได้อยู่หลังนี้เหมือนกัน เหง้าไม้พี่น้อง ได้แล้วเดี๋ยวอย่าไปใส่ฮูเก่าครับ รอลุ้นกันครับ ใกล้ถนน ฟ้าก็เขียวมาเขียวมาแล้วพี่น้อง ก็จะนั่งรอเบิ่งจะคราวครับ บ่เป็นตาก็สิใส่ไปนี่ ถ้าว่าน่าจะฝนตกฝนลงครับ ก็จะได้เข้าบ้านเข้าซองจะคราว หลังจากฝนตกฝนลงแล้ว ฝนเงียบแล้วยังสิมาเบิ่งต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ถือว่าจังซี่เลยครับ โดนแล้วบ่ได้ใส่ ตัวเดียวก็คุ้มพี่น้อง เอา ก็สิรอเบิ่งสองหลังนั่น จะเข้า จะวางให้เข้าครับ สิคือบ่คือ ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องครับ คันแม่นฝนสิตกอะ สิฟ้าวเข้าบ้านเข้าซองพี่น้องครับ เอา ก็รอลุ้นกันเด้อพี่น้องเนาะครับ ว่าเฮาสิได้บ่ได้ครับ แต่ว่ามื้อนี้เราได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง เอา ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดนะพี่น้องนะครับ ใส่เบ็ดปลาไหลเดี๋ยวบ่ได้โดนพ่อโดนแล้วพี่น้อง มาใส่ลองเบิ่งกับหมานอีหลีครับ เอาลาพี่น้อง พี่น้อง เขาจะฝนตก ฝนตกเช้าจะมายามเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องครับ สวัสดีครับ ลุ้นสองหลังกันตัวพี่น้องเอ้ยครับ